สวัสดีครับท่านผู้ชม เอากลับมาพบมาพ้อกับปานคนอ้วนอีกเนาะครับเนาะ หรือว่าวิถีไทบ้านท่าแฮ่นะครับ สกลนคร ปัดโธ่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วอีตานี่ รีวิวผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นต้น ครับ ต้นผักแพวเพิ่นเว้า ปัดโธ่ เอามารีวิวนี่ ผักที่ใส่พวกผลไม้ ใส่แกง ใส่หยัง ใส่ปรุงอาหารได้มื้อนี้ เอามาพบกับต้นอันนี้ท่านผู้ชมนี่ แม่นไผฮู้จักแน่เนาะ ปาดโธ่ แม่นไผเคยผัด เคยเวลาไปร้านอาหาร สั่งผัดกะเพรารวมเพิ่นว่า หรือว่าผัดกะเพราทะเล ปา กลิ่นหอมขึ้นมาเลยได๋ ผัดกะเพราไข่ดาวเพิ่นว่า สั่งง่ายๆ ครับ เป็นอาหารสิ้นคิด นี่แหละ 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 ตัวที่เฮาใส่สั่งให้พ่อค้าเขาเฮ็ดเป็นอาหารมาเสิร์ฟเฮานี่นะ บักนี่แหละครับ ต้นกะเพรานะครับ ปาดโธ่ แต่บัดนี้แล้วปานเข้าไปอ่านเบิ่งในสรรพคุณยาทางยาเนาะครับเนาะ ป๊า มันหลายพี่น้องเอ้ย อ่านเฮาบ่อยากครบ แก้นั่น แก้นี่ แก้นี่ แก้นั่น แล้วก็เอาเป็นพวกเอาไปยา เอาไปทาก็ได้เด้ เป็นยาทาก็มีครับ ผสมเหล้าแล้วก็ทา ไอ้แม่นหยังเกาะ แก้ผดผื่นคันพิสัง อ่านเบิ่งแล้วก็บ่อยากจื่อนะครับ แต่ว่ามันมีคุณค่าทางด้านอาหารนี่ เฮาเอาไปใส่ผัดกะเพรากบ ผัดเอี่ยน ผัดเอี่ยนนี่ได้การครับ ผัดเอี่ยนนี่ ใส่ใบกะเพรานี่ มันสิแก้คาวได้ แก้คาว ใส่เวลาเฮาสิเอาเอี่ยนผัดเรียบร้อยแล้วปงลงนี่ เอานี่กะเพรานี่พรึบลงไป ปัดโธ่ เว้าแล้วก็น้ำลายแตกซ่าๆ ครับ เรื่องอาหารนี่ โดยเฉพาะกลิ่นกะเพรานี่ มันสิหอมดับกลิ่นคาวเนาะ สำหรับพ่อครัวหรือว่าแม่บ้านนี่สิฮู้ดีครับ เอาไปปลูกไว้ในข้างเฮือนนี่ มันก็สิต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ได้ เพียงแอวพุ้น บางต้นนะ พุ่มบักใหญ่นะ ขึ้นแตกออกมาแตก แฮงเด็ดแฮงแตกครับเพิ่นนี่ เป็นต้นที่ปลูกง่าย ดูแลง่ายนะ แมงก็บ่อยากเจาะปานใดนะครับ เพราะว่ามีรสเผ็ดร้อนเด้ มันขิว ขิวไปทางส่งหอมส่งหยังครับ แมงก็เลยบ่อยากเจาะอยากหยังปานใด เพราะฉะนั้นแล้วก็เอา แม่นผู้ใดที่รู้เกี่ยวกับสรรพคุณของต้นกะเพรานี่ นอกจากว่าสิเป็นยาแล้ว นอกจากว่าสิเป็นอาหาร เอาไปปรุงอาหารเข้าเครื่องเนาะ ต้องเอาไปเข้ายา ยาสมุนไพรนั่นแหละครับ เป็นส่วนผสมได้ แก้นั่นแก้นี่หลายๆอย่างครับ หลายๆอย่าง ปานคนอ้วนเข้าไปอ่านเบิ่งโลด มันแม่นบ่ คือหลายอย่างแท้ สรรพคุณของมันทางยาทางสมุนไพรนี่ ต้นกะเพรานี่ ที่เฮาใช้ปรุงอาหารคู่มื้อนี่ หรือว่าไปร้านอาหารก็สั่งกิน ต้นกะเพรา อย่างกะเพรารวมเพิ่นว่า ผัดกะเพราหมู แม่นหยังก็ หลายๆอย่างนั่นแหละที่ใส่กะเพรานะครับ แล้วมันก็เป็นยาพร้อมครับ เป็นยาพร้อมได้ เอ้า แม่นไผมีความรู้ว่ากะเพรานี่ เอามาใส่เป็นยาหยังแน่ แก้หยังแน่ ก็มาแชร์กัน มาเล่าสู่กันฟังครับท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับมื้อนี้กะคงสิเอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ผู้ใดที่ติดตามปานคนอ้วนนะ หรือว่าช่องวิถีไทบ้านท่าแฮ่นะครับ สกลนคร ก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละนะครับ มื้อนี้เป็นพืชผักที่เฮาใช้ปรุงอาหารนะครับ ในครัวเฮือน แล้วว่าเกือบกินเกือบคู่มื้อเนาะ เกือบคู่มื้อ เพราะว่ามันเป็นผักที่ประกอบอาหารเด้ นี่พวกนี้ ใกล้ชิดกับแม่ครัว ใกล้ชิดกับพ่อครัว และก็เป็นยาพร้อมได้ เป็นยาพร้อมนะครับเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน โดยเฉพาะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่น เอา ขอให้โชคให้หมานเด้อ สู่ผู้สู่คน เอา ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ